ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา วันนี้มาแปลกหน่อยก็นะมา First Impression ของ Umamusume กันนะก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันก่อนอื่นขอบอกก่อนว่าเกมนี้เราชอบมากนะ ทั้ง Character Design แล้วก็ Gameplay ก็พูดถึงสิ่งที่ชอบ ก็จะเป็น gameplay นะ ก็คือการได้เล่นเนื้อเรื่องตัวละคร แล้วก็มีสคริปต์ได้นะ <laughs> ก็นั่นนะ เราได้เห็นเนื้อเรื่องที่ดูดีมากนะสำหรับตัวละคร มีทางเลือกอยู่นะ บางตัวก็มีทางเลือก ส่วนบางตัวก็จะเป็น fix ไปเลย แต่ก็นั่นแหละนะ เราชอบ gameplay เพราะว่าเราได้เห็นตัวละคร interact กัน แล้วก็ในฐานะคนที่ชอบอ่านเนื้อเรื่องก็ถือว่าดีเลยนะ มีเสียงพากย์มีอะไรครบ ซึ่งดีสำหรับเรามาก แล้วก็ชอบมากด้วย ถึงช่วงหลังๆจะเริ่มเห็นตัวจริง <laughs> นะ ก็คือ อาร์ เอ็น จี เกมก็เป็นเกมวัดดวงจริงๆนะ ช่วงหลังก็นะนะ ส่วนที่ชอบก็จะเป็น character ที่เป็น ทรี ดี ล้วนเลยนะ ก็เป็นเกมญี่ปุ่นที่ดูดีนะ ก็สายเกมก็นั่นแหละนะ ถือว่าดีอยู่ในฐานะเกมญี่ปุ่นกาชานะ ก็คุณภาพก็ดูดีใช้ได้เลย ดูดีเลยแหละนะ ก็ทั้งสามทั้ง ทรี ดี แล้วก็โมเดลอะไรต่างๆ การเล่นก็ถือว่าสนุกใช้ได้ แต่ขอแนะนำว่าอย่าเล่นบ่อยๆนะ ไม่งั้นจะหัวร้อนได้ <laughs> เพราะงั้นก็หาเวลาว่างเล่นดีกว่า เล่นบ่อยๆนะ ก็มันไม่ได้จำเป็นแบบเกมโฮโยะนะ ก็นั้นๆ ส่วนกาชาก็เป็นกาชาสไตล์ญี่ปุ่นนะ ก็เหมือนบูอาไคหรือเกมอื่นๆนะ ก็มีการันตีที่ สองร้อย ทั้งการ์ดแล้วก็ตัวละครนะ แต่ข้อดีของกาชาเกมนี้คือ limited จะอยู่ในตู้นะ ก็คือถึงตู้จะหายมันก็มีโอกาสออกนะ ก็ถ้าเกิดโชคไม่ดีแล้วออกตัวที่ไม่ได้ต้องการก็ก็เอาไปเล่นได้นะ ก็ไม่ได้เสียหายนะ ถือว่าเราเก็บสะสมนะ เพราะงั้นก็ดูดีอยู่นะ ตัวระดับระดับต่ำๆก็ไม่ได้ไม่ได้แย่นะ ก็ถือว่าดูดีอยู่ พวกเอลคอนโดพาซ่าฮารุโอระละ แล้วก็แองเนสทากิออนก็ถือว่าดูดีอยู่นะ แล้วก็เราก็ชอบมากด้วยแหละ ไม่ใช่แล้วหรอก <laughs> นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับส่วนกาชานะ ก็สำหรับเรามันไม่ได้มันไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นนะ ก็บางทีอาจจะเพราะเจอกับเกม เกมนั้นมาแล้วก็ ก็เลยไม่ได้ดูแย่แต่ก็นั่นแหละนะถ้าเกิดคนที่ เพิ่งเริ่มเล่นจาก ถ้าเกิดไปแตะโฮโยมาแล้วมาเล่นเกมนี้ก็ต้องปรับตัว สักเล็กน้อยนะสำหรับกาชาเพราะมันไม่มีการันตี การันตีมันไม่ส่งต่อนะงั้นก็ นั่นแหละนะต้องวางแผนการเงินดีๆสำหรับเกมนี้ก็เกมนี้ก็ต้อง เปิด ตัวละครแล้วก็ต้องจำเป็นต้องเปิดการ์ดด้วยนะเพราะงั้นวางแผนให้ดีๆนะต่อไปจะเป็นส่วนที่เราไม่ชอบก็ อันนี้น่าจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะก็ อาร์ เอ็น จี มันเยอะไปหน่อย <laughs> ก็นะเกม อาร์ เอ็น จี เกม วัดดวงนะ บางครั้ง skill มันก็ออกบางครั้ง skill มันก็ไม่ออกนะ ก็นั่นแหละนะเป็นจุดหนึ่งที่ไม่ชอบนะก็ เดี๋ยวก็จะมี คิว โอ แอล มาใน อนาคตแต่ก็ตอนนี้เราพูดถึงปัจจุบันนะประมาณนั้นสำหรับส่วนที่ไม่ชอบไม่มีอย่างอื่นแล้วเพราะว่าเขาทำมาดีเกินนะเกมนี้ ภาพรวมก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ถ้าเกิดคนที่ อยากมาลองเล่นดูก็มาลองได้นะถ้าเกิดไม่ใช่แนวก็ออกได้เพราะว่าเป็นเกมที่ ไม่ต้องใช้เวลาขนาดนั้นในการเล่นนะ ถ้าเกิดอ่านเนื้อเรื่องก็ก็นานอยู่นะ ถ้าเกิดอ่านเนื้อเรื่องให้ครบ ทุกอีเวนต์นะนะก็น่าจะนาน แต่ถ้าเกิดใครที่ skip ก็ ประมาณยี่สิบ นาที สิบถึงยี่สิบ นาทีนะก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะแล้วก็เกมนี้มี พี วี พี นะก็เราจะไม่ขอแตะ พี วี พี เพราะว่า เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ พี วี พี อยู่แล้วนะเพราะงั้นก็ไม่ขอเอ่ยแล้วกัน โหมดอื่นก็ ลองไปเล่นได้มี Daily มี Team Trial ก็ไปลองเล่นได้ถ้าเกิดใครสนใจส่วนที่เป็น พี วี พี ของเกมนะ ก็ประมาณนั้นแล้วกันสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปต่อไป ต่อต่อไปนะก็ถ้าถามว่าจะเล่นต่อไหมก็ แน่นอนว่าเล่นต่อนะเพราะว่าเพราะงั้นก็อาจจะเห็นคลิป Umamusume มา บ้างนะไม่ไม่ได้ทำบ่อยหรอกเพราะว่า ไม่ใช่เป็น ไม่ไม่ใช่เกมหลักกันนะก็นั่นแหละนะ ถ้าเกิดมีตัวละคร ตัวไหนที่ชอบเป็นพิเศษเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปนะก็ ประมาณนั้นแล้วกันสำหรับคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายสวัสดีครับ
人気よんばんオグリキャップ。
行ってくる。
年末の中山で争われる夢のグランプリ有馬。
スタートです。各馬娘、綺麗なスタートを切りました。
これは位置取りが熾烈になりそうですね。
先行争いははちばん、じゅうにばん、成田ブライアン、期待通りの結果を出せるか。いちばん人気オグリキャップ、はちばん快調に飛ばしていきます。だいよんコーナーカーブ、長丁場のこのレースですが、はちばん早くも先頭に躍り出た。にばん手の位置で先頭を伺うのはじゅうにばん、その後さん、よん馬身開いてオグリキャップ、外から行く成田ブライアン、ダイワスターレット、追走少し離れてにばん、その外並んでスーパークリーク、いち周目のスタンド前にかかっていく。外を通りましてメジロマックイーン、大きく離れてななばん、外を回りますスペシャルウィーク、それを見るようにじゅうばん、少し後ろからごばんエイシンフラッシュ、並びかけてきた。内をついてじゅうさんばん、後方にばん手にじゅうよんばんタマモクロス、現在しんがりだ。じゅうにばん先頭をキープ。これは面白い展開だ。このまま進みますか。
これは大胆な作戦、波乱の展開になりそうです。
だいいちコーナー回ってだいにコーナー、順位を振り返っていきます。現在いちばん手はじゅうにばん、続いてはちばん、いち馬身差ダイワスターレット、いち馬身離れてオグリキャップ、すぐに続いて成田ブライアン、外目をついてメジロマックイーン、そのうち並んでスーパークリーク、その後ろににばん、よん馬身差スペシャルウィーク、内を回ります。ななばん、その後からじゅうばん、そしてその後方にはじゅうさんばん、差がなくタマモクロス、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそじゅういち馬身、先頭は相変わらずじゅうにばん、続きましたダイワスターレット、残りせんメートルを通過、オグリキャップさんばん手はちばん、続いている成田ブライアン、並んできた。さらにはメジロマックイーン、内からスーパークリーク、その後にばん、さらにスペシャルウィーク、内にはななばん、外でタマモクロス、そして内目をつきましてはじゅうばん、外にはじゅうよんばん、内から行くじゅうさんばん、外からエイシンフラッシュ、ごばん、最後方からのレースになりました。だいよんコーナーを進んで直線へ向か
勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。
う。オグリキャップ、ここで抜け出した。勝負は最後の直線に持ち越された。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。抜け出したのはオグリキャップだが後続も追いすがる。食い下がるスペシャルウィーク、残りにひゃく、スペシャルウィーク追いすがるオグリキャップ、足色は衰えない。オグリキャップ、リードはいち馬身、差を詰めてきた。スペシャルウィーク、オグリキャップ、オグリキャップ、見事にファンの大声援に応えました。スーパー Umamusume オグリキャップです。に着はスペシャルウィーク、さん着に入ったのはタマモクロス。
よし。お、お腹が空いたな。ありがとう。確かな成長を感じるよ。
世界中、ううん、宇宙中から愛されて一番可愛くなるの。お兄ちゃんも愛してね。